แตงโมนิดามาเข้าฝันแอนนาให้เลขเด็ดตอนมีชีวิตชอบซื้อหวย เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2565 เฟซบุ๊ก เล็กซี่กัดโบกัสแฉ ได้มีการแชร์ภาพแคปข้อความซึ่งโพสต์สัมภาษณ์ของฮิปโป เพื่อนสนิทและผู้จัดการส่วนตัวอีกคนของดาราสาวแตงโมนิดาที่มาเล่าว่าแตงโมได้มาเข้าฝันแอนนา โดยฮิปโปได้เปิดเผยว่าตอนที่แตงโมยังมีชีวิตอยู่เธอชอบเสี่ยงโชคและยังได้มาเข้าฝันแอนนาทีวีพูลเพื่อนสนิทอีกคนโดยบอกว่าเธอไม่ต้องทำอะไรแล้วเดี๋ยวฉันจัดการเองนอกจากนี้ยังบอกอีกด้วยว่าแต่พี่ฝัน 287 อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ